บ่าวยันพาม่วนพาเลาะสวัสดีครับผม มาพบพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาตกปลาในหมายธรรมชาตินี่ครับหมายข้างหลังนี่ครับ กับเหยื่อสดนะครับมื้อนี้ผมก็ใส่เป็นกบสดนะครับ ใช้เหยื่อสดไม่มีอดตายแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพนะครับก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับอย่าลืม ใส่แมสออกมาด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับจากช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับหมายที่ผมจะพามาตกนะครับก็จะเป็นหมายทางหลังนี่ครับ ก่อนเราจะไปตกนะครับเดี๋ยวเรามาเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ ลองเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้ผมจะใส่เทคนิค แบบใดนะครับในการเกี่ยวเหยื่อนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ สำหรับตัวเบ็ดที่ผมจะใส่นะครับในมื้อนี้นะครับ ผมก็จะใส่เป็นเบ็ด CO นะครับ CO ตัวบนตัวล่างนะครับ เพราะว่าเหยื่อผมมามื้อนี้นะครับ ผมได้เป็นลูกกบนะครับแต่ว่าตัวบ่ค่อยใหญ่นะครับ ราคาลักษณะไม้นี่ครับ คงจะบ่ค่อยเจอนะครับปลาชะโดนะครับ ผมก็เลยใส่เบ็ดตัวน้อยใส่เหยื่อตัวน้อยนะครับ ส่วนมากจะเจอแต่ปลาค่อนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะเกี่ยวจากตัวบนก่อนนะครับ เกี่ยวเข้า ปลายข้างให้ทะลุจมูกคือเก่านี่ครับ แล้วผมก็จะวัดลงมานะครับ ถึงตรงไหนผมก็จะเกี่ยวตรงนั้นนะครับ ที่สำคัญ อย่าให้เหยื่องอนะครับเวลาเขาเกี่ยวแล้วนะครับ ก็จะเกี่ยวลงไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมจะใส่ ขากบนะครับขึ้นมาเกี่ยวนะครับ เกี่ยวตรงนี้นะครับที่สำคัญนะครับผมจะใส่ตรงนี้นะครับนี่ ผมจะเกี่ยวลงตรงคอนี่ครับเพราะว่ามันจะเหนียวแห้งนะครับ เพราะว่าเหยื่อผมตัวน้อยนะครับ ถ้า ตีไปเรื่อยๆนะครับมันจะขาดเร็วนะครับ นี่ครับ เหยื่อก็ออกมาในลักษณะแบบนี้ครับ ย่างก็เรียบร้อยแล้วครับ ใส่กันสวะนะครับ พร้อมลุยได้นะครับ ใส่กันสวะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาตี นี่ครับไม้ข้างหน้านี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นปากท่อนะครับเป็นขางทางคลองขางทางนะครับคลองย่อยออกมานะครับ นี่นะครับแล้วมันก็จะต่อมานี่นะครับ แล้วก็เป็นคลองหลอดนะครับข้างถนนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาตีไม้นี่ครับไม้ข้างหน้านี่ครับ กัดแล้วครับกัดแล้ว กัดแล้วครับ เรียบร้อยวะ นี่ครับ บ่โดนครับ กัดครับแต่ว่าบ่โดน น่าจะไม่โดนเหยื่อ น่าจะได้ครับน่าจะได้ นะครับเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมครับเอาไหม ผมให้เบิ้งนะครับลูกชะโดนะครับเบิ้งครับ อันนี้ลูกชะโดนะครับ จะขึ้นแล้วก็ลงครับ จะไปเร็วครับลูกชะโด ครับ พอขึ้นแล้วก็ลง หายไปแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นนี่ครับ นี่ครับ คือลักษณะของลูกชะโด ตัวยังหน่อยๆอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะบ่เฮ็ดหยังนะครับ สำหรับคอกนี่ผมไทยมึงซื้อนะครับ ผมจะบ่ตีนะครับ ปล่อยให้เขาเลี้ยงลูกเขาไปนะครับ พ่อแม่เขาให้เขาเลี้ยงลูกเขาไปแล้ว เขาจึงล่อให้เขาโตใหญ่สักวันนะครับเขา จะได้มี ปลาตีกันอีกหลายๆนะครับ คอบอกไงนะครับ เป็นภาพที่สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะพาตีนะครับ คลองหลอดนะครับข้างถนนนะครับ ลองเบิ่งครับว่าจะได้ผลมอนะครับ กัดแล้วครับกัดแล้วโดนครับโดน โดนอยู่นะครับ โดนครับ ผมจะยกขึ้นเลย โอ้ตัวเป็นโล่เลยครับนี่ ครับ เรียบร้อยนะครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ ตัวเป็นโลครับตัวนี้ ผมจับใส่เบิ้งครับ นี่นะครับ ตัวนี้ โลแน่นอนครับโลแน่นอนตัวนี้ เบิ่งเลยนะครับ เป็นไงนะครับ อ้วนปักเลย โดนเบ็ดตัวบนนะครับ ซีโอตัวบนนะครับนี่ เข้าเบ้าตาเลยครับ ทะลุตาไม่รอดแน่นอนนะครับ ผมจับให้เบิ่งครับ นี่นะครับมาแล้วครับ ตัวแรกของวันนี้นะครับ โดยเหยื่อกบสดนะครับตัวนี้ เป็นโล่แน่นอนนะครับเบิ่งเลยครับ ตัวบักเป้งนะครับ โดนเบ็ดตัวบนนะครับ ตัว CO ตัวบนนะครับนี่ ครับเบ็ดตัวล่างยังหอยอยู่นี่ครับ สุดยอดครับ มีเหยื่อกบสดไม่อดตายแน่นอนนะครับ เดี๋ยว ผมปลด เบิ่งแบบใกล้ๆเลยนะครับ ปลดให้เบิ่งก่อนนะครับ หลุดออกมาแล้วครับ สุดยอดครับผม กับเหยื่อสด ไม่อดตายจังไดกับบ่อดตายครับมื้อนี้ ถึงจะได้แต้มหนึ่ง กัดไปสองนะครับได้แต้มเดียว ก็ถือว่าบ่เหี่ยวนะครับได้ตัวเป็นโล่อยู่นะครับ ถังหมานได้ทำงานอีกแล้วครับถังหมานผม นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเห็น นี่นะครับรถคันนี้นะครับกับ ถังสีขาวๆนี่ครับเห็นก็อย่าลืม ทักทายกันเลยนะครับเด้อ นะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายแล้วครับ ถังหมานลง เนี่ยจุดจะบ่เขา นะครับฟดหลวมบวมอยู่ด้วย ตรงไงได้แล้วครับ ผมได้ตัวนี้แล้วก็จะเดินทางกลับแล้วครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่เขามารับชมตั้งแต่เริ่มแรกนะครับขอบคุณการกดไลค์กดแชร์นะครับการติดตาม กับช่องบ่าวยันมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับผมกลับแล้วครับ